สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เริ่ม แข่งแล้วนะคะ แล้วก็ ให้ลูกกับแม่นะคะ ได้สัมผัสกันนะคะ สัมผัสแรกของแม่นะคะ และลูกนะคะ ก็อ่าทำความคุ้นเคยคุ้นชินกันก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะลองให้ ดูดนมดูนะคะว่า น้ำนมแม่จะไหลไหมหรือยังไงโอ้ไหลอยู่ไหลอยู่นะคะ
เอาตัวหน่อยเข้าไปอยู่ใน
เราจะได้ฝึกเอาเข้าเต้านะคะ
ดัน
ฝึกเข้าเต้าฝึกเข้าเต้า
เออดันไปเดี๋ยวมาทานนุ่มเองดอก เอออยู่อยู่มันก่อน
ผมตัวนี้ฝ่าดอกเดี๋ยวมันขึ้นเองมัน ให้มันดูดไปมัน แต่มัน
นั่นแหละกูจะบีบเอานมใส่หลอด ยิ่งเข้าปาก เออ
มันบ่ออกปกติอุ้ยมันไหลมันแท้เลย
ไม่ไม่ไม่ บ้า อายุแล้วนะอยู่กับแม่ตั้งแต่มันหิวเดี๋ยวมันกินเอง
ปกติมัน
ใจเย็น
น้ำนี่มันไหล
แมนอย่าอย่าไปนี่มัน อย่าไปบีบอย่ายัง ให้มันอยู่กับแม่มันก่อน ให้ให้ลูกมันคุ้นเคยกับแม่มันก่อน
เคยก่อน
กูเลือดหรอก
โอ้น้ำมันไหลปกตินี่ไหลหักหักหักขาเลยเด้
โอ้โอ้โอ้
เอาเขาให้ได้ก่อนเออให้มันอยู่กับลูก
สัมผัสแรกนะคะนี่ แข็งแรงไวมากนะคะแม่แม่ๆค่ะนี่
เออ
แม่เขาเอาลูกเขาอยู่นะคะ บางตัวนี่ไม่รับลูกนะแม่แม่
เออ
แล้วก็ลกออกไวมากนะคะลกออกไวมาก
เมื่อแท้ดิ
มันว่องมันอันนี้ แล้วตัวยาสูบเนี่ย
นี่สัมผัสแรกของแม่ โอ้ยอบอุ่นอบอุ่น
เออเอาคุณกี้นั่งเอาคุณกี้ เออ ไปเรื่อยๆอย่ารีบ อย่ารีบ
แม่เขาว่าเนี่ยที่หลังกินมันเกี่ยวอะไร
อย่ารีบอย่ารีบ
โอ้ สายสายสายสิ ต้องให้เจ้าของแกเข้านะคะแม่แม่
เดี๋ยวจะสร้างเขาเนาะ
เพราะว่าช้างจะได้แบบไม่ตื่นตระหนกตกใจนะ เราต้อง save ด้วยนะ
โค้งไว้อย่าให้ล้มนะ
แล้วก็ที่เขายังเอาผ้าผูกนะคะ ก็แบบว่า save ช้างอยู่นะคะ save ตัวเล็กอยู่ เพราะว่าก่อนที่จะพาเข้าเนาะแรก ๆ เราไม่รู้ว่าแม่จะรับลูกเลยไหมนะคะ ก็แบบว่าผูกไว้นะคะ เพราะว่าน้องก็ยังเดินไม่แข็งเนาะนะคะ ก็ต้องแบบเหมือนใช้ผ้าช่วยจับพยุงนะคะ โอ้ผายลมผายลม โอ้โน่นจับนม
ได้เดิม มีเต็ม
น่ารักอ่ะแม่แม่ <laughs> เดินต่อแตะต่อแตะ
พามัดไว้ยังหำ ทาหน่อยไหมทาหน่อย หางขาอย่าไปบีบ
เอามาใส่ปากมัน
อย่าไปบีบ เดี๋ยวมันหาเอง มึงนี่แต่ส้นทางนะส้นทาง อย่าบีบเลย เดี๋ยวยันหูแล้วมันสั่น
มันชินกับแม่
มันกินให้มันกินลูกมันก่อน
มันชินดูก่อน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
บางตัวก็ คนไม่เอาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสัมผัสโลกเขา
แต่ที่รอดเพราะว่าคน
เออคอยค่อยไป
เริ่มเดินละเริ่มเดินละ จะฝึกให้กินนมนะแม่แม่
เฮ็ดดอกแต่ว่า
แต่แม่เขาก็เปิดขาให้อยู่นะ เอ๊ะ ยกหางนี่บ่แม่สิออกอีกบ่ฮะ
นี่จะได้เราสิเปลี่ยน ถ้าเราพันเมื่อยหาเปลี่ยนเพื่อได้ได้โอ้เมื่อยแท้
บ่ได้ตัวนี้
มันเข้าบ่ได้
เอาจันได้
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เข้าได้แต่เจ้าของเรา
บ่อันเจ้าของเราอยู่บ่เป็นหยัง
เออครับขออยากเจ้าเมื่อย
เอาเลย
เมื่อยจงเลยจงเลย
ดูเอา ของเจ้าของ
เมื่อยแต่นี่มันดันเนาะ
ให้มันยางเลย
อย่าไปดึงไว้
ตัวน้อยก็เริ่มเริ่มแบบอยากเดินแล้ว
เออ ไปใช้เหรอนะพี่
ลูกน้
มันเริ่มง่ายเลยแล้วเริ่มบ่ได้บ่เราเมื่อยดอก
ำเราก็เริ่มเมื่อยที่เนาะเราก็
ดาดามาดาดามา
ลุงหำเราก็อยากเมื่อยแน่แล้ววันนี้ เราเลือดน้อยนำ
โอ้ขางคุณแม่ขางคุณแม่ป่า
ไอ้วุ้นไอ้วุ้นสักกุ้ยเลย
อ้าว
เออก็กินกินเลย
ออกบ่ป่า
เออออก
เอาบ่อย่าไปอันนี้อย่าใช้มือใส่ภาชนะที่สะอาด
เจ้าเมืองตามันแน่นั่น
ตอนนี้จอยมาตอนนี้จอยมาตอนนี้เลย เดี๋ยวมันหิวมันหาดูมันเอง แม่ต้องบอกมึงลูกมันอยู่
แม่แปดเลยแตะมันซื่อๆไม่ป่าแตะลิ้นว่าเส้น
เสียงปวดแตก
มันบ่หิวง่ายเลย
คือชื่อจริงว่าหาท้องไหมไม่ท้องใช่ไหม มันท้อง
ตัวทอง
อ๋อ เรื่องจริงได้นี่ ใน ในพ่อลือบอกว่า ว่าพ่อลือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ท้อง
พอดีเลย
เออพอดีนะ
โอ้ย
เดินเก่งจังเลย <laughs> พอเริ่มแข็งแล้วก็เริ่มเดินแล้วแม่แม่
เขาจะซอยอยู่
เดินละเดินละโอ้ยเริ่มวนละ
เออนั่นเออเออเออ
แต่เราก็เข้าในนี่แหละ
โอ้
มันก็ได้ที่นี่แกะออกเลย
เก่งอะไรวะ
อ๋อข้อไว้ซื้อตัวนั้น อ๋อตัวนั้นไปดึง มันตัวยาวน่ะ เออ
โซ่ไปบ้าน
มัดไว้น่ะ บ่ยากดอก เสียตัวสองเซนน่ะเออตัวนั้นน่ะแกะออก
เริ่มแข็งแล้วเริ่มแข็งแล้ว เก่งเลยเก่งมากเลยลูก จำมั่มมากเลย
เออ ค่อยห้องเลยวะ
แต่ว่าเจ้าตัวเล็กยังไม่ร้องนะแม่แม่ร้องแบบสองครั้งสามครั้งนี่แหละตอนที่แบบ ใช้ เชือกโยงนะคะจับพยุงยืนอยู่นะคะ แต่ว่าพอเข้าแม่ยังไม่มีเสียงเจ้าตัวเล็กเลย แม่ตบงวงเอาลูกแล้ว
มันคู่กันบ่น่ะ
มันนี่คุยด้วยวะ
ดูข้างล่างน่ะ
ตัวเดียวก่อน
เอาไว้เอาไว้ดึง เอาไว้อันเดียว
ผู้ชายครับผู้ชายครับแต่พี่กระจู ผู้ชายครับนี่ครับพี่กระจู ออกมาก็เริ่มเทิมเลยครับ
เห็นบ่
แม่แม่เอา
แม่เริ่มเอาลูกแล้ว
หน้าครับ
จำจำ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ในอนาคตนะดูเขาเปิดขาให้ลูกเขา
มันแก้วนะแม่มันแก้วนะแม่มันแก้ว ตอนนี้ขายมันแก้วอย่างเดียว
บอใส่เลยดีกว่า ใส่คู่น่ะบีบบีบใส่คู่น่ะคือบีบตรงนู้นเพราะเราเขามาโชว์ใส่นี่
อ๋อนี่ฮะ จะรอดท้องแล้ว
แต่ว่า อยู่เพื่อนมีสลิงอยู่แล้วแต่ว่า
นั่นแหละทำคล่องไปเรื่อย
เจ้าระวังแม่มันนะ
คล่องไปเรื่อย คล่องลูกอ่ะคล่องไปเรื่อย
อยู่ในท้องอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า
ทางไหนล่ะ ทาง
เขาเข้าได้
ไหนก็ได้
ครอบครัวเขาเข้าได้ คือนางก็ไม่ดุแต่ว่านางชอบอ่าน
ลูกสร้างหนึ่งมันเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นไม่บ่ทำน่ะมันไม่ไปเห็นไหน
เห็นบ่
เออ
ตามันมั่วๆมา
มั่วอะไรมัน
กูได้ เอ๊ะกับผมว่าผมเป็นหมอทับแง่หลายตัว อ่ะก็เด็กเขาว่าอย่าไปแง่ใส่ตาตายังหมอไปตันเห็นหู
เส้นใดวะเส้นใดวะ
แต่ก็ดีมันบ่ไม่นุ่งหรอก ตัวตัวย่างน้ำขานะครับ ครับ ตัวย่างน้ำขานะ
ตัวนี้บ่
บ่ตัวนี้ถือเออ
พอแล้วบ่
เอาออกเลย ไว้ตัวเดียว
เจ้าบอกให้เขาเนี่ยมันเกี่ยวมัน
เออดึงออกมาโยนโยนออกมา
มันจกลูกมันก่อน
หมอบอกให้มันคนไหนเอามันเกี่ยว
โยนออกมา มาน่ะ
นี่ได้น้ำนมแล้ว
ซ้ำนี่กับพ่อวะเนาะ นายนายซ้ำนี่พ่อไป
ลองเอาไปอันนี้เดี๋ยวป้าไปไปจับหัวมันดอก เดี๋ยว บีบๆจังหน่อยแล้วเอาไปแตะแตะแตะปากมัน เวลาเขาแข่งเขาแข่ง นี่เขาแข่ง เขาแข่งบีบมันก็นมมันก็ไปแตะแตะใส่ปากมันจังหน่อยแล้วก็ยกมือ แต่มันก็
ดีที่สุด
ติดลิ้น
ในสลิงของ
คอยหู
สลิงอยู่บ้านพุ่นแล้ว เขาก็ลืมคิด คิดพอสลิงตอนไปเอาโซ่ก็ได้
ขนาดคลอดง่ายไหม ตึงมากมัน จะว่า คลิปติดเหลืองอีก
เสียว
น้ำนมเยอะมาก
สู้สลิงไม่ได้หรอ
ใช่น้องชาย
เอาสลิง
น้องชายโนโนน้อง
เอาสลิงดูด นี่ก็ปากเลย
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แม่แม่ๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะแม่แม่จ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
พยายาม